อนบ่
ไม่ร้อนครับพี่ไม่ร้อนเท่าไหร่
ถ้าเบรกเหลือหมดไปข้างหน้าผมหมดเลยอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วผมเกลี้ยงเลย นี่ช่วงหลังออสซี่นะ โชค เฮ้ยโชคใช้ได้อยู่ ชุดนี้ หลายตังค์อ่ะหลายหมื่นอ่ะ รู้สึกตัวนี้หมื่นสองหมื่นมั้งไอเนี้ยสองหมื่นออสซี่ยังใช้งานได้อยู่สองหมื่นกว่าบาท ไอเนี้ยอีกหมื่นประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาทก็สามหมื่นกว่าบาทแล้วชุดเนี้ย เนี่ยออสซี่ปรับระดับได้นะตัวปรับระดับอยู่ด้านนี้นะออสซี่นะ อุ้ยยางนี่เละเหมือนกันนะเนาะ นี่คือตัวปรับระดับได้สามสิบสองระดับอยู่ตรงนี้อยู่นี่ยังใช้งานได้อยู่ อ่ะ ไหนลูกพี่เหลือเท่าไหร่มั่ง แอบดูก่อน แกะแกะแกะ เฮ้ยหมดจะหมดแล้วนี่วันนี้เราแอบมาบ้านซื้อของแพงกัน Mu SPEC Made in Japan ข้างหน้าเราใช้แล้วแต่ว่าตัวนี้มีสองรุ่นนะรุ่นห้าร้อยองศาแล้วก็รุ่นหกร้อยองศาตัวนี้เป็นรุ่นห้าร้อยองศา Made in Japan แท้เลยนะ ก็ราคาแพงกับชาวบ้านพอสมควรเลย เมื่อเทียบกับท้องตลาดแต่ว่าเบรกได้ดีนะเพราะว่าเราใช้เบรกล้อหน้ามาแล้วมันก็แน่นปักเลย ต่อไปผมก็คงใช้ยี่ห้อนี้แหละแต่ว่าอีกสักพักนึงคงใช้เป็นตัวโปรเพราะมันแพงแพงกว่าตัวธรรมดาหลายเท่าเกือบเยอะเหมือนกันนะ นี่สเปคของใช้ในฮุนไดนะ ใช้ในเกียร์เห็นไหม เห็นไหมนี่ราคาตั้งนะแต่ว่าผมซื้อก็ถูกกว่านี้เนาะ นี่คือราคาขายท้องตลาด อ่ะแต่ว่าราคาเราได้ถูกกว่านี้เป็นของเกียร์คานิวัลโซรันโตได้เลยเนี่ย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวแอบเกาะกล่องเลยนี่ของใหม่ไม่ได้แกะเลยเนี่ย
ยังหนาอยู่นะครับเฮีย
ไปเปลี่ยนแม่งเลยทั้งมัน
ครับผม
เปลี่ยนไปเลยซื้อมาแล้ว Don't worry พอข้างหน้าพี่หมดไปแล้วอะ ไม่เป็นไร เนี่ย เหลืออยู่แต่ เนื่องจากว่าซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนแม่งเลยดีกว่าไอ้ตัวนี้เป็นของ Brembo นะเนี่ยเห็นไหมของเก่า เรามาลองใช้ Brembo แท้ด้วยแล้วเก็บ spare part ไว้ก็ได้ เผื่อเอาไปให้วัดดีกว่าเพราะว่ารถวัดก็ใช้ นี่ Brembo แท้นะ แต่ข้างหน้าบางกระจ่อยเลยอ่ะ วันก่อนเราไปเนี่ยแม้ Brembo แท้ทั้งคู่เลย ทำไวมากร้านนี้ชำนาญการเพราะว่ามาทุกที ปิดทุกครั้งครับเพราะเป็นเป็นทางผ่านไม่เปิดก็ปิดเลย มันเป็นทางผ่านระหว่างกรุงเทพอุดรเพราะฉะนั้นแล้วก็ วันนี้มีโอกาสได้นอนค้างที่นี่ก็เลยทำแม่งเลยดีกว่าเนาะ นี่เห็นไหมน่ารักเนาะ จานเหลือนะจานก็ Brembo นะตัวนี้ของแพงอยู่เนาะ จาน Brembo ตัวนี้เจียได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งอ่ะ เพราะว่าอันนี้มาผมยังไม่เจียเลยสองปีแล้วจานใบนี้ถ้าจำไม่ผิดเด้อ แม้ดูได้น้องเขาน่ารักนะเนี่ยเรียงให้เรียบร้อยเลย ก็ อืม เห็นไหม ร้านนี้ไม่ขายยางเดียวนะทำเบรกนะเพราะว่าเป็นร้านมือโปรเลย แถวนี้ร้านอะไรแนะนำมาเลยว่าร้านนี้เท่านั้นเนี่ย เนี่ยของเก่ายังเหลือเลยนี่ เหลือตั้งเยอะแน่ดูสิ พอสมควรเลย พอฉันแล้วนี่ พอสมควรเลยเราก็นี่ วางกันแบบนี้นะของใหม่ของเก่า เบมโบเบมโบ เบมโบแท้เลย สภาพจานหลังจะดีกว่าเพราะว่าไม่มีคดนะผมดูแล้วคร่าวๆแล้ว ต้องใช้เครื่องจับนะว่าคดไม่คดนะคราวนี้เราก็ใช้สายตามอง เอาแล้วดูตัวแพดร่องเนี่ย ดูตัวแพดเอาเนี่ย แพดยังหน้าสวยเราก็เก็บไว้เป็น spare part แล้วกันไม่เป็นไรเนาะ อ่ะไปดูเนาะเขาแข็งแรงนี่ก็ตีออกนะตีเพื่อให้มันออกมา เราก็จะมีน็อตสองตัวเนี่ยเป็นคอย หมุนตรงเนี้ย เนี่ยออกแล้วเนี่ย ตีแล้วเรียบร้อยแล้วออกมาเรียบร้อยแล้วโดนตีเรียบร้อยแล้วออกเนี่ยสภาพสนิมกินไหมครับสนิมมันกิน สนิมมันพอสมควรนะเนาะ อ่ะ กันต่อครับเราก็มาทำแกะเบรกข้างแล้วเหลือข้างละข้างสุดท้ายเหลือข้างนู้นละก็มาที่ตัว Mu Spec ก่อนตัวนี้เป็น disc pad นะ ของเก่าเราใช้ตัว Brembo นะคราวนี้เราใช้เป็นตัวของ Japan นะตัวนี้เป็นของ disc อย่างดีนะ เรียกว่า Project Mu นะลองไป search หาดู ของดีราคาแพงแต่ว่ามีสองเกรดนะเกรด stand เกรดธรรมดาห้าร้อยองศากับเกรดหกร้อยองศาที่เป็น professional ตัวนี้มาพร้อมกับมีใบด้วยนะเนี่ยไหม นี่เห็นไหมโอ้โหเขียนมาอย่างดีเลย เนี่ยกล่องดูดีมากเนาะแล้วก็มีใบ Mu Spec ด้วยนี่ มีใบสเต็ป next step ด้วยเห็นไหมโอ้โหแปะท้ายนี่คือของใหม่เป็นแบบนี้เลย เนี่ยของ Mu Spec หนาเตอะ นี่นี่ร่องนะคือบอกว่าหมดไม่หมดแต่ว่าผมเปลี่ยนไว้ก่อนเนื่องจากว่าปลอดภัยเพราะว่าเราขับรถไกลวิ่งยาวห้ามเสียเพราะฉะนั้น ก็ห้ามเสียเด็ดขาดนี่คือของใหม่ตัวนี้เป็นตัวขีดบอกว่าหมดแล้วนะถ้าหมดแล้วไอ้จานเนี่ยมันจะมีตัวที่เจียเนี่ยเสียงเนี่ย เสียงที่เราเจียเนี่ยมันจะเท่ากับตรงเนี้ยเห็นไหมครับว่าตรงนี้เท่าตรงนี้มันเท่ากัน เป็นเส้นมันจะสีจานและจานเบรกจะพังเอ้ยจานเบรกต้องไปเจียจานใหม่จานเบรกจะเป็นรอยเป็นสัญญาณเตือนแต่ว่าเราเช็คตลอดทุกปี ก็ของเก่าเขาจะเป็นแบบนี้นะนี่นี่คือของเก่า ถามว่าหมดหรือเปล่ามันก็ยังไม่หมดยังใช้ได้อยู่ นี่เห็นไหม มันก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่า ผมก็เก็บเป็น spare part ไว้แล้วกันเห็นไหมเนี่ยจนเกือบจะหมดแล้วแต่ว่าเราเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนเราก็เปลี่ยนไว้ถามว่ามันเหลือขนาดไหนมันก็เหลือเยอะนะไม่น้อยหรอกเนี่ยเห็นไหมแต่มันก็หายไปเยอะพอสมควรแล้วเห็นไหมเพราะว่าเราใช้มาสองปีแล้วนะ นี่เห็นไหมนี่ของใหม่ นี่คือเหลือเหลืออยู่เนาะ เหลือหน่วยเป็นมิลนะ แต่คราวนี้เราก็เปลี่ยนของใหม่ใส่เลยเห็นไหมไม่เป็นไรหรอก นะเพราะว่าตัวนี้มันยังไงก็ แพงอยู่แต่ก็แพงแบบรับได้เพื่อความปลอดภัย เนาะเราก็เก็บตัวนี้ไว้เนาะ เก็บตัวนี้ไว้ใช้ของเก่าไว้ ไว้ถวายพระถวายวัดอะไรก็ได้เนาะ เพราะรถวัดเขาก็ใช้กัน เป็น spare part เอาแล้วของใหม่ใช้ตัว Mu Spec เอา ถามมันดีหรือเปล่ามันก็ดีนะ นี่มีกามเบรกด้วยแต่ข้างนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย นี่ ข้างนี้ก็เหลือนี่เห็นไหม พอมีอยู่นี่ ก็เหลืออยู่ เหลือหนาเหมือนกันอะ คือเกรดดีแล้วตัวนี้เป็นเซรามิกนะ อันนี้คือเป็นกึ่งเซรามิกอะ เห็นไหมเป็นเซมิตัวนี้เป็นรอยๆแล้วเป็นรอนๆเห็นไหม นี่แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะหนาอยู่ แต่ก็เพื่อความปลอดภัย เราก็เปลี่ยนเลย อย่าซีเรียสนะ มันเป็นความปลอดภัยของรถเวลาขับทางไกลนะ เราก็เปลี่ยนไว้ แล้วตัวนี้เราก็เก็บ spare part ไว้สำรองนะครับ ก็จบเป็นพิธี เดี๋ยวช่างก็เปลี่ยนแผ่นเอาจานไปเจียนะ เพราะว่าร้านนี้มีที่เจียจานให้เรียบร้อยเลย เราก็ใช้งานได้ปกติอ่ะสองข้างนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะนี่ ก็เดี๋ยวเขาไปเจียจานกันแล้วนะสักพักใหญ่ๆก็จะเสร็จนะครับ แหละไหมหมุนสอบไปสวยงามเห็นไหม น็อตยึดแค่สองตัวนะตัวซ้ายตัวขวาแค่นี้เองนะ แต่ตอนเอาออกเอาออกยากมากเพราะว่ามีตัวไอ้ สนิม ต้องเคาะออกเท่านั้นอะเพราะสนิมเยอะเนี่ยเห็นไหม ตอนตอกนี่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องตอกนะตอกแล้วก็หมุนให้มันแน่นนะ เพราะมันอันตราย มันห้ามหลุดเห็นไหมเดี๋ยวน้องเขาเรียบร้อยน้องเขา นี่เห็นไหมเขาเรียบร้อยเนาะ เออนะ แล้วก็แผ่น Mu Spec นี่ นี่ Mu Spec อยู่นี่ ใส่ปุ๊บไม่มีอะไรเนี่ยหมูของใหม่เลยโอ้โห นี่ล็อกมันจะมีล็อกสี่ตัวล็อกข้างหน้าแล้วก็ล็อกข้างหลัง นี่ล็อกซ้ายล็อกขวา เออไหมล็อกสี่ตัวข้างหน้า นี่ อืม นี่ สวย นะไป ล็อกข้างเลยล็อกข้าง ประมาณนี้แหละเห็นไหมเสร็จแล้ว จบพิธีการไปข้างนอกได้แล้ว ล้อนี้เก่าแล้วพอสมควรเนาะ ล้อนี้ซื้อมาปีเท่าไหร่วะ สองศูนย์ ยี่สิบสามสองศูนย์สัปดาห์ที่ยี่สิบสามปีสองศูนย์ สองหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยต้องเปลี่ยนนี่หว่าเฮ้ยมันคนละข้างมันมีล้อนึงแตกแล้วเนี่ย บอกว่าเป็นสเปคแลนซิ่งสเปคเด็กซิ่ง แต่ไม่ได้ซิ่งหรอกนะปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยเห็นไหมดู เออน้องทำเรียบร้อยเนาะ ปลานี่ปลานี่ ก็ล็อกสองตัวตุ๊บตุ๊บจบ ไปอืมมันก็ประมาณนี้แหละ นี่ ก็เดี๋ยวสเปคก่อน นี่ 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 ล็อกเพื่อความปลอดภัยถูกต้อง ล็อกนั่น ไป ปึก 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 แน่นแน่นอนแล้วเห็นไหม นี่ที่ Mu Spec เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบวกออกซี่ไป จบ